ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมาชมพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินที่อยุธยาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยอลังการมากนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของโขนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันข้างในว่าเป็นยังไงค่ะ จัดไปค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิวท่องเที่ยวตอนที่ 1 พิพิธภัณฑ์โขนอยุธยา พิพิธภัณฑ์โขนเป็นส่วนหนึ่งในพิพิธภัณฑ์สยาม ตั้งอยู่ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดนครศรีอยุธยา โดยเสียค่าเข้าชมคนละ 150 บาท นักเรียน นักศึกษา ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป คนละ 75 บาท โดยในจุดเริ่มต้นของการเข้าชม เราจะได้ชมวีดิทัศน์ที่เล่าถึงเรื่องราวของโขน และด้านในก็ยังมีฉากสำคัญต่างๆ ที่ใช้ในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ อย่างตอนสำเภาหลวงลงกา ทางด้านในจะแบ่งออกเป็นเรื่องราวต่างๆของโขน เช่น การจัดแสดงหัวโขน เป็นการทำหัวโขนแบบโบราณ และถ้าต้องการความรู้เพิ่มเติม เราก็สามารถเรียกวิทยากรประจำสถานที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ โถงกลางจะจัดแสดงฉากต่างๆที่ใช้ในการแสดงโขน ที่ทำด้วยมือทั้งหมด ทั้งงานจิตรกรรมและประติมากรรม เช่นฉาก ท้องพระโรงกรุงลงกา ฉากหนุมานทอดกาย หรือเป็นฉากหนุมานอมพลับพลา นอกจากนี้ยังมีจุดแสดงสำคัญต่างๆอีกมากมาย และการแสดงลายผ้าจากชุดที่ใช้ ซึ่งทั้งสนุกและได้ความรู้ รีวิวพิพิธภัณฑ์โขนโดยเก่ารัฐนะคะ ความสะดวกสบายเนี่ยก็ให้ 9 เต็ม 10 พนักงานและวิทยากรประจำสถานที่เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากนะคะ เป็นมิตรยิ้มแย้ม ที่จอดรถเนี่ยก็เยอะ ห้องน้ำดีแล้วก็ไม่ไกล เสียที่ในพื้นที่บางส่วนเนี่ยไม่สามารถติดแอร์ได้ ถึงจะโปร่งแต่ก็มีความอ้าวนิดๆค่ะ ถ้าคนเยอะเนี่ยก็คงจะร้อนนิดนึง ความสวยงามก็ให้ 10 เต็ม 10 นะคะ คือการจัดแสดงของที่นี่เนี่ยก็มีจังหวะดีมาก ก็มีการเล่าทีละ step และชิ้นงานที่นำมาจัดแสดงเนี่ยก็มีความวิจิตรการตาสุดๆ ความสนุกก็ให้ 10 เต็ม 10 นะคะ เก่ารัฐก็ถือว่าสนุกนะสำหรับการเดินเล่นในสถานที่แห่งนี้ ทำให้เราเนี่ยได้ความรู้ และถ้าใครเนี่ยมีพื้นความรู้เรื่องรามเกียรติ์หรือเป็นแฟนหนุมานเนี่ยก็จะอินแถมยังได้มุมถ่ายรูปเก๋ๆเพียบค่ะ ความคุ้มค่าก็ให้ 10 เต็ม 10 ค่ะ ค่าเข้าชมนิทรรศการเนี่ยราคากำลังดีนะ คือไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปนัก ถึงส่วนของการแสดงเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะมาก แต่ทุกชิ้นงานก็สวยงามอลังคุ้มค่าค่ะ ส่วนอื่นๆเกาลัดให้ 6 เต็ม 10 ค่ะ ส่วนนี้นะคะเกาลัดว่าพิพิธภัณฑ์โขนเนี่ยขาดการมีส่วนร่วมระหว่างผู้เข้าชมกับเรื่องราวของโขนไปนิดนึงค่ะ คือเหมือนเราเนี่ยมาเรียนรู้รับรู้แล้วก็จบๆไปอ่ะ มันไม่มีอะไรจุดประกายเพิ่มเติม เช่น ขาดการทำเวิร์กช็อปให้เราลงไปวาดหรือระบายสีหัวโขนเอากลับบ้าน หรือว่าการได้เล่นกับตัวละครที่อยู่ในเรื่องราว หรือแม้แต่ส่วนของสินค้าที่ระลึกอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยรวมนะเก่ารัฐก็ให้ 9 เต็ม 10 นะคะ คือจัดว่าสนุกดีแล้วก็ไม่น่าพลาดนะก็เป็นอีกเรื่องราวของวัฒนธรรมโขนนะคะ ที่ยังคงมีอยู่กับเรา แม้จะเริ่มน้อยลงไปทุกทีแล้วก็ตามค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวนะคะที่นี่นะคะ ให้เราเนี่ยได้มาดูโขนนะ ก็สวยงามมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาดูพาเพื่อนๆไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ